สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับอาจารย์สโรชานะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพบกันไปแล้วในเรื่องของสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันไปในเรื่องของสิ่งมีชีวิตนะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ โดยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นรอบตัวเราค่ะ ค่ะสำหรับมาตรฐานการเรียนรู้นะคะ จะเป็นมาตรฐานว 1.3 ค่ะ ตัวชี้วัดป.2 ข้อที่ 1 ค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในคาบนี้นะคะ ข้อที่1เนี่ยระบุลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตได้ค่ะ ข้อที่2 ปฏิบัติกิจกรรมสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นรอบตัวเราอย่างรวมพลัง ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจได้ค่ะ ข้อที่3นะคะ มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการทำกิจกรรมค่ะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนลองสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวของนักเรียนค่ะ แล้วก็ร่วมกันตอบคำถามดังนี้ค่ะว่ารอบตัวของนักเรียนเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างนะคะ สิ่งมีชีวิตนะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้สังเกตสิ่งมีชีวิตรอบตัวของนักเรียนแล้วเนี่ย นักเรียนรู้ไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวของนักเรียนเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยมันเรียกว่าอะไรบ้างนะ ถ้าเรารู้แล้วนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นรอบตัวเรากันค่ะสำหรับวิธีการทำกิจกรรมนะคะ ขั้นที่1 นักเรียนแบ่งกลุ่มแล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันสำรวจสิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นค่ะ ในบริเวณบ้านหรือว่าบริเวณโรงเรียนนะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะสำรวจมาคนละ2ชนิดค่ะ จากนั้นนะคะขั้นที่2ค่ะ สังเกตลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนสำรวจมาได้ค่ะ ขั้นที่3ค่ะ เขียนชื่อหรือว่าวาดภาพและระบายสีสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนพบจากนั้นเนี่ยบอกลักษณะของสิ่งมีชีวิตนั้นด้วยค่ะว่าสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนได้สำรวจมาเนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรบ้างค่ะ หลังจากที่เรารู้วิธีการทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราลองมาดูตัวอย่างของตารางบันทึกผลในการทำกิจกรรมค่ะ ซึ่งตารางนะคะก็จะมีให้นักเรียนเนี่ยสำรวจลักษณะของสิ่งมีชีวิตดังนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ช่องที่1นะคะของลักษณะสิ่งมีชีวิตกัน ช่องที่1นะคะ เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ค่ะ ถ้าสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนสำรวจมาเนี่ยสามารถเคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนไหวได้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยติ๊กถูกในช่องนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่2นะคะ ต้องการอาหารและน้ำค่ะ ถ้าสิ่งมีชีวิตที่เราสำรวจมาได้นะคะ มีลักษณะนี้นักเรียนเช็คถูกได้เลยนะ ต่อมาค่ะ เป็นการมีการหายใจ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ค่ะ สืบพันธุ์แล้วก็ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่นะคะ แล้วก็ลักษณะสุดท้ายเนี่ยตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ ไหนใครรู้บ้างนะว่าการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนี่ยเป็นลักษณะอย่างไร การตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ก็คือการที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะแสดงออกเมื่อมีอะไรมากระตุ้นนะคะ เราลองย้อนไปถึงนิทานเรื่องกระต่ายของหนูจ๋ากับหุ่นยนต์ของน้องหนุ่ม ไหนใครจำได้บ้างคะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ตอนที่ฝนตกลงมาเนี่ยนักเรียนจำได้ไหมคะว่ากระต่ายของหนูจ๋าเนี่ยเขาเนี่ยรีบกระโดดไปหลบฝนเลย นั่นก็คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองค่ะ ถ้าสิ่งที่นักเรียนสำรวจมานะคะ มีลักษณะดังนี้เนี่ยนักเรียนสามารถเช็คถูกได้เลย โอเคค่ะ เมื่อเรารู้เกี่ยวกับวิธีการทำกิจกรรมแล้วนะคะ นักเรียนเริ่มลงมือทำได้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างคำตอบของคุณครูเนี่ยที่คุณครูได้ไปสำรวจสิ่งมีชีวิตนะคะ ในบริเวณรอบบ้านของคุณครูมา คุณครูได้สำรวจเป็นนกแล้วก็แมวค่ะ ซึ่งนกแล้วก็แมวที่คุณครูไปสำรวจมานะคะ มีลักษณะของสิ่งมีชีวิตดังนี้ค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ว่าคำตอบของคุณครูเนี่ยเหมือนกับคำตอบของนักเรียนหรือเปล่า แล้วก็มีใครเจอนกแล้วก็แมวเหมือนคุณครูบ้างนะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมดีกว่าค่ะ สิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นที่นักเรียนสำรวจพบมีอะไรบ้างคะ เราพบหลากหลายแตกต่างกันเลยเนาะ อาจจะเป็นนกแมวหรือว่าปลานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะพบอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ก็ได้เนาะ นอกจากนี้นะคะ แล้วสิ่งที่นักเรียนสำรวจมาเนี่ยมีลักษณะสำคัญใดบ้างที่มันมีลักษณะเหมือนกัน ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะที่มีลักษณะเหมือนกันเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะสามารถเคลื่อนไหวได้ต้องการอาหารและน้ำค่ะมีการหายใจขับถ่ายได้เจริญเติบโตได้ค่ะแล้วก็สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่นะคะแล้วก็สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ นอกจากสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนสำรวจมาได้แล้วนะคะนักเรียนรู้จักสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นอะไรอีกบ้างไหมคะ นักเรียนลองนึกดูนะคะว่าเราเนี่ยเคยเจออะไรบ้างที่ตรงกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตเลย อาจจะเป็นสุนัขกระต่ายหรือว่าไก่เนาะที่เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นเนี่ยที่นักเรียนรู้จักแต่ว่านักเรียนเนี่ยไม่ได้สำรวจคิดว่าเขาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนสำรวจไหมคะหรือว่าจะมีลักษณะแตกต่างกัน ซึ่งคำตอบในข้อนี้นะคะสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีลักษณะที่เหมือนกันค่ะเช่นสิ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้เหมือนกันค่ะต้องการอาหารและน้ำแล้วก็สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปผลการทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ จากการทำกิจกรรมนะคะที่เราได้ไปสำรวจลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราจะสรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตนะคะจะมีลักษณะสำคัญอยู่7อย่างด้วยกันค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบดีกว่าเนาะ ซึ่งลักษณะสำคัญแรกนะคะของสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือ สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำค่ะ ขับถ่ายได้เคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนไหวได้ค่ะ หายใจได้ สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ตอนนี้นะคะเราได้6ลักษณะแล้วไหนใครบอกคุณครูได้บ้างว่าอีก1ลักษณะที่เหลือเนี่ยเป็นลักษณะอะไรเอ่ย อีก1อันที่เหลือนะคะนั่นก็คือมีการเจริญเติบโตนะคะถูกต้องเลยนะคะสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีลักษณะสำคัญ7อย่างนี้ด้วยกันเนาะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีสิ่งมีชีวิตนะคะมาคนละ1ชนิดค่ะพร้อมทั้งระบุลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนั้นด้วยว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวหายใจหรือว่ากินอาหารแล้วกินน้ำอย่างไรนะคะแล้วก็ให้ทำจัดเป็นชิ้นงานค่ะ แบบประเมินชิ้นงานการวาดภาพแล้วก็ระบายสีสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งการประเมินเนี่ยเราจะแบ่งระดับคุณภาพออกเป็น 4 ระดับค่ะ โดยในระดับที่ 4 นะคะ ถ้านักเรียนเนี่ยวาดภาพระบายสีแล้วก็บอกลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตเนี่ยได้ถูกต้องทั้งหมด ครอบคลุมลักษณะสำคัญนะคะ นอกจากนี้ถ้ามีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เชื่อมโยงให้เห็นภาพรวมเนี่ยนักเรียนก็จะได้ไปเลย 4 คะแนนนะคะ ต่อมาค่ะ ไปดูระดับที่ 3 กันถ้าเรานะคะวาดภาพแล้วก็ระบายสีบอกลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตได้ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แต่ว่าไม่มีการเชื่อมโยงกันให้เห็นภาพนะคะ นักเรียนก็จะได้ 3 คะแนนค่ะ ในระดับที่ 2 นะคะ ถ้านักเรียนวาดภาพและระบายสีบอกลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตได้ แต่ว่ามีครูหรือว่าผู้อื่นเนี่ยให้คำแนะนำเนาะนักเรียนก็จะได้ 2 คะแนนนะคะ แล้วก็ระดับสุดท้ายนะคะ 1 คะแนนถ้านักเรียนวาดภาพแล้วก็ระบายสีได้ แต่ว่าบอกลักษณะของสิ่งมีชีวิตยังไม่ครอบคลุมนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครนะคะอยากได้ 4 คะแนนเนี่ยนักเรียนจะต้องทำตามระดับคุณภาพของ 4 คะแนนเนาะก็คือจะต้องทั้งวาดภาพระบายสีด้วย บอกลักษณะสำคัญด้วยนะคะ แล้วก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมด้วยนะคะ ถึงจะได้ไป 4 คะแนนนะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ไปวาดภาพสิ่งมีชีวิตมาแล้วเนี่ย ไหนนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าเพราะอะไรนะคะ สิ่งที่นักเรียนวาดถึงเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ สิ่งรอบตัวเรานะคะที่สามารถเคลื่อนไหวได้ ต้องการอาหารแล้วก็น้ำ มีการหายใจ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์แล้วได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้เนี่ย เราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะให้นักเรียนเนี่ยลองนำเสนอผลงานที่ตนเองวาดนะคะ แล้วก็ระบายสีสิ่งมีชีวิตเนี่ยให้เพื่อนๆดูซิว่าเอ๊ะที่เราวาดมาเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็มีลักษณะอย่างไรนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างผลงานเนาะซึ่งสิ่งมีชีวิตนะคะที่วาดมาเนี่ยก็จะเป็นนกค่ะ โดยนกนะคะมีลักษณะของสิ่งมีชีวิตดังนี้ค่ะนกตัวนี้เนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ ต้องการอาหารและน้ำ มีการหายใจ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ แล้วก็ยังสืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ด้วยเนาะ นักเรียนเคยเห็นลูกนกใช่ไหมคะ เวลาเขามีลูกออกมาเนี่ยเขาก็จะมีความคล้ายคลึงกับพ่อแม่ของเขานั่นเองนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ดูผลงานของเพื่อนๆไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวคุณครูนะคะจะลองให้นักเรียนเนี่ยประเมินผลงานของตนเองค่ะ ว่าเราเนี่ยพอใจผลงานของตัวเองยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ประเมินผลงานของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมชื่นชมผลงานของเพื่อนๆที่เรารู้สึกประทับใจด้วยเนาะว่าเอ๊ะเราเนี่ยชอบจุดไหนในผลงานของเพื่อนนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำกิจกรรมแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเพิ่มเติมไปแล้วมากมายเลยแล้วก็ทั้งลักษณะของสิ่งมีชีวิตด้วยเนาะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบทดสอบปรนัยกันค่ะเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนว่าหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้มาแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถตอบคำถามของคุณครูได้หรือเปล่านะคะ ไหนใครพร้อมแล้วบ้าง ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะเริ่มข้อที่1กันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะข้อความใดกล่าวถูกต้อง 1. นกไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเพราะหายใจไม่ได้ 2. หนอนเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะไม่ต้องการอาหาร 3. ม้าเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะมีการเจริญเติบโต 4. ปลาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเพราะเคลื่อนที่ไม่ได้ นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะตามลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เราได้เรียนไปนะว่าอะไรเอ่ยเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วก็ข้อความใดกล่าวถูกต้อง โอเคค่ะหมดเวลาไหนลองตอบให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ ข้อนี้นะคะข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ3นั่นเองค่ะ ข้อ3นะคะที่ถูกต้องเนี่ยก็เพราะว่า ม้านะคะมีลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตค่ะก็คือสามารถเคลื่อนไหวได้ต้องการอาหารและน้ำค่ะมีการหายใจขับถ่ายได้เจริญเติบโตได้แล้วก็สืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ค่ะแล้วก็ยังตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะดังนั้นเนี่ยข้อ3นะคะจึงเป็นข้อที่ถูกต้องเนาะ โอเคค่ะเราไปข้อถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อถัดไปนะคะข้อนี้คำถามก็คือกระต่ายกับนกมีลักษณะสำคัญข้อใดที่เหมือนกัน เหมือนกันนะคะ 1. ตอบสนองต่อสิ่งเร้า 2. ไม่ต้องการอาหาร 3. หายใจไม่ได้ 4. เคลื่อนที่ไม่ได้ค่ะ นักเรียนลองหาคำตอบได้เลย โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันดีกว่าข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยคือข้อ1ค่ะเนื่องจากกระต่ายกับนกนะคะมีลักษณะสำคัญก็คือสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้เหมือนกันเพราะว่ากระต่ายกับนกเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะจึงมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองค่ะข้ออื่นเนี่ยไม่ใช่เลยนะ ข้อต่อมาค่ะประตูเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่เพราะเหตุใด ตอนนี้นักเรียนทุกคนมองไปที่ประตูได้เลยไหนใครมีประตูอยู่บ้างเรามองไปได้เลยนะว่าเอ๊ะมันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่านะ โดยเรามาดูช้อยกันดีกว่าค่ะข้อที่1นะคะไม่เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะว่ามีลูกได้ ข้อที่2เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะมีการขับถ่าย ข้อที่3เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะเคลื่อนที่ได้ ข้อที่4ไม่เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะไม่ต้องการอาหาร เราลองนึกดูสิคะว่าประตูที่บ้านของเราเนี่ย มีลักษณะใดบ้าง ถูกต้องนะคะ ข้อนี้นะคะคำตอบก็คือข้อ 4 นั่นเองค่ะ ประตูนะคะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะ เพราะว่าประตูเนี่ยไม่มีลักษณะของสิ่งมีชีวิตค่ะ แล้วก็ประตูเนี่ยไม่ต้องการอาหารด้วยนะคะ ดังนั้นประตูจึงเป็นสิ่งไม่มีชีวิตเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราเนี่ยได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตค่ะ แล้วก็ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเนี่ยเจอสิ่งมีชีวิตรอบตัวของเรา นักเรียนอย่าลืมตรวจสอบลักษณะด้วยนะว่าเอ๊ะเขาใช่สิ่งมีชีวิตจริงหรือเปล่านะคะ ถ้ามีไม่ครบเนี่ยแปลว่าไม่ใช่นะคะ โอเคค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะมาเจอกันในเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนติดตามนะคะ แล้วก็พบกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ